แท้แดนวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าปลาโลมาน้อยนะครับปลาโลมา มันเต้นๆแน่นอนเลยนะครับ มีเสียงมีเพลงมีไฟนะครับ นี่มีสีฟ้าและชมพู ได้สีอะไร ว้าว เราได้สีฟ้านะครับ ดูสิ ดูตามันสิครับ แล้วส่วนข้างในนี้แทนแทนมาแล้วหมดแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการเอา สีฟ้าเสียบขึ้นข้างบนนะครับ เจ้าปลา ตามรูปเลยนะครับ แล้วเราก็จะเปิดสวิตช์ เอ้ย มีดนตรีด้วยนะครับ
มันเป็นเวที
อ๋อ มันเป็นเวทีโชว์ฮะ เห็นไหม อืม ให้ดู มันจะเป็นสัตว์น้ำเห็นไหมครับ หมุนไปเรื่อยๆ ไฟด้วย อ่า ดูของเล่นตัวอื่นบ้าง อันนี้คือเจ้า frog คือเจ้ากบนั่นเอง ตัวนี้ก็ monkey เฮ้ย cow ปิกาจู กอริลา ตัวนี้มันชอบสู้กับเจ้าตัวนี้ พอลนอซอลัส โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย